หลุดเพียงแค่ตัวเดียวครับสำหรับเมื่อคืนนี้ครับนั่นก็คือแอสตันวิลล่าครับแต่ที่เหลือก็ต้องบอกว่าได้ยิ้มหวานสองตัวนะผมแล้วยกไปหนึ่งตัวยกไปคู่ทางมิทิแลนด์ครับที่ยกไปนะผมไปแพ้กับโรม่าด้วยสกอร์ สองหนึ่งครับแต่ที่เหลือเนี่ยก็มาหมดครับอย่างทางเจ้าป่านะผมก็จบได้อย่างสวยงามครับด้วยสกอร์นะครับผมสามประตูต่อศูนย์ครับไหนจะเป็นทางริวครับที่ชนะไปด้วยสกอร์สี่ประตูศูนย์เลยนะผมก็ได้ยิ้มหวานสองตัวนะผมยกไปหนึ่งและเจ็บไปหนึ่งตัวนั่นเองนะครับแล้ววันนี้พี่เข้มไปจัดให้ครับก็จะเป็นบอลสี่คู่สี่ลีกครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์มานะผมและใครที่อยากเข้ากลุ่มก็อย่าลืมนะครับผมทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะแล้ววันนี้พี่เข้มไปจัดให้ครับเป็นเรื่องที่คู่แรกครับสำหรับมุนเช่นกลัดบัคครับที่ต้องเจอกับทางอาร์บีไลป์ซิกครับเป็นบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนั่นเองนะครับผมต้องบอกว่าคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดเนี่ยเป็นทางมุนเช่นกลัดบัคชนะไลป์ซิกไปได้ครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแต่แน่นอนว่าทีมอย่างมุนเช่นกลัดบัคครับช่วงนี้ก็ถือว่าฟอร์มร้อนแรงมากครับแข่งขันมาห้าเกมหลังสุดทุกรายการเนี่ยชนะมาห้าเกมติดเลยนะผมอย่างการที่ชนะไฮเดนไฮม์นะครับผมชนะทีมอย่างโคโลนครับชนะทางซางโปลีครับชนะทีมอย่างทางคาสลูนะครับผมก็ชนะทีมที่ต้องบอกว่าในเรื่องของระดับในเรื่องของชื่อชั้นทีมเนี่ยทางมุนเช่นกลัดบัคแอบดูดีกว่าอย่างชัดเจนเลยนะผมแตกต่างกันกับทางอาร์บีไลป์ซิกครับที่ต้องบอกว่าแข่งขันมาห้าเกมครับก็ชนะไปสี่เกมครับแพ้ไปแค่เกมเดียวแพ้กับทีมอย่างฮอฟเฟนไฮม์ครับในการเกมเยือนนะผมแต่ที่เหลือเนี่ยเขาชนะทีมอย่างแวร์เดอร์เบเมนครับชนะทีมอย่างทางซุตการ์ดครับหรือจะเป็นทางเอาโบกเองก็ผ่านมาได้นะผมโดยรวมแล้วก็ต้องบอกว่าทีมอย่างทางอาร์บีไลป์ซิกเองก็มีมาตรฐานที่ดูโดดเด่นเลยนะครับผมแต่กระแสวันนี้ครับที่มันเปิดมาครับแน่นอนว่ายังเป็นทีมเจ้าบ้านครับอย่างทางมุนเช่นกลัดบัคครับที่เป็นรองถึงครึ่งช่วงตัวนะครับผมกระแสก็อวยที่ทางไลป์ซิกอย่างมากครับแต่แน่นอนว่ากลัดบัคเวลาเล่นในบ้านแล้วเวลาเจอทีมรุกหนักๆเนี่ยเขามักจะเล่นรับเคาน์เตอร์เกมสวนได้ดีนะครับผมและกระแสเปิดมาตรงนี้ผมมั่นใจว่าคู่นี้ผลโอกาสที่มันจะออกเสมอมีสูงมากๆครับถ้าเลือกเชียร์จริงผมมองว่ามุนเช่นกลัดบัคเป็นตัวเลือกที่น่ากดมากกว่านั่นเองนะครับผมวันนี้ขอเลือกเชียร์ทางมุนเช่นกลัดบัคไว้ดีกว่านะครับ ส่วนคู่ที่สองครับก็เป็นบอลกันโชเซเรียอาอิตาลีครับเป็นคู่โคโม่ครับวันนี้เจอทางซัสโซโลครับแน่นอนว่าในเรื่องของสถิติที่เคยเจอกันมาเนี่ยนะผมในบอลอิตาลีครับเป็นทางโคโม่ครับที่ชนะทีมอย่างทางซัสโซโลไปได้นะผมด้วยสกอร์ถึงสามประตูศูนย์ครับแน่นอนว่าในเรื่องของฟอร์มหน้าปัจจุบันนี้นะครับผมทางโคโม่เองตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยเซอร์ไพรส์มากๆครับเขาแพ้เป็นแค่นัดเดียวเองนะครับผมก็เสมอไปเยอะหน่อยนะผมแต่ก็ชนะได้เหมือนกันนะผมโดยรวมแล้วก็ต้องบอกว่าโคโม่มีมาตรฐานที่ดีอยู่แล้วผมแตกต่างกันนะผมก็ทางซัสโซโลนะผมก็แข่งขันมาห้าเกมหลังครับชนะไปสองครับเสมอไปหนึ่งแพ้ไปสองครับฟอร์มโดยรวมถือว่าดูกลางๆครับแต่เกมไปเยือนสี่เกมหลังเนี่ยเขาไม่แพ้กันเลยครับไล่แต่การที่ชนะเวโรนาครับเสมอเลเช่ครับชนะกายาลีและนัดล่าสุดครับชนะอตาลันตาได้โอ้โหต้องบอกว่าเกมไปเยือนกับทางซัสโซโลเนี่ยถือว่าดูมีมาตรฐานดีมากๆครับแต่ต้องมาเจอทางโคโม่ครับแต่ก็ต้องบอกว่าโคโม่วันนี้ครับกระแสเปิดมาดูเวอร์วังอลังการไปหน่อยครับกับการที่ต่อทีมอย่างทางซัสโซโลไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูนะครับผมก็หนึ่งประตูเนี่ยก็ทำได้เพียงแค่เสมอตัวเองนะครับผมแน่นอนว่ากระแสแอบเปิดมาเวอร์ไปนะผมมั่นใจว่าทีมอย่างทางซัสโซโลเองก็น่าจะบุกไปยันเสมอได้ครับในเรื่องของมาตรฐานและเกมไปเยือนเองก็ทีมซัสโซโลเองก็มีเกมไปเยือนที่ดีนะผมมั่นใจว่าทีมของซัสโซโลวันนี้จะทำได้ครับวันนี้ขอจิ้มที่ทางซัสโซโลไว้ดีกว่านะครับ ส่วนคู่ที่สามครับที่พี่เข้มจัดให้ครับเป็นบอลลีกเอิร์ฝรั่งเศสครับเป็นคู่ทางเมสครับวันนี้ต้องพบกับทางแลนครับคู่นี้ครับเจอกันมาเฮดเรสชัดเจนอยู่แล้วว่าแลนดีกว่าอย่างชัดเจนครับแต่ฟอร์มนอกปัจจุบันนี้ของทางเมสครับแข่งขันมาห้าเกมหลังชนะไปสามเกมครับแพ้ไปสองเกมนะผมแพ้กับแบทและก็ลิวนั่นเองนะครับแต่ชนะลองได้ชนะน้องได้ชนะนี้ได้ครับก็แต่เกมในบ้านเนี่ยก็ต้องบอกว่าเด่นนะผมว่าสองเกมหลังชนะมาทั้งสองเกมนะผมก็ชนะลองกันนี้ที่ผมบอกไปนะผมกลับกันกับทีมอย่างแลนครับที่แข่งขันมาห้าเกมหลังเนี่ยชนะไปสามครับเสมอไปหนึ่งครับแล้วก็แพ้ไปหนึ่งครับแพ้นีสครับเสมอตูลุสครับชนะซาบูกนะผมชนะปารีสและชนะโมนาโกด้วยนะครับผมโดยรวมแล้วก็ต้องบอกว่าแลนดูมีความเหนือกว่าชัดเจนครับและกระแสเปิดมาบังคับชนะหนึ่งประตูเนี่ยถามว่าเบาไหมก็บอกว่าเบามากเพราะว่าในเรื่องของ head to head เนี่ยแลนดูดีกว่ามากๆนะครับผมทั้งในเรื่อง head to head ทั้งในเรื่องของฟอร์มของทางแลนเองดูมีมาตรฐานที่ดีกว่านะครับผมแต่ทำแม้ว่าทำไมเมสวันนี้เป็นรองแค่ครึ่งช่วงตัวเองกระแสแอบเปิดมาเบาแปลกๆนะผมคู่นี้ก็บอกว่าแอบมีกลิ่นแน่ๆแล้วผมถ้ากระแสเปิดมาตรงนี้ผมมั่นใจว่าทีมอย่างทางเมสครับก็น่าจะมีโอกาสที่จะส่งงานให้ทางแลนสูงมากๆครับเพราะฉะนั้นนี้ขอมองว่าวันนี้มีโอกาสออกงานมากครับที่ไม่ได้ทางเมสไว้ดีกว่านะครับส่วนคู่สุดท้ายครับที่พี่แก้มจัดให้ครับเป็นทางบอลลาลิกาสเปนนะผมมีทางเกตาเฟ่ครับที่ได้พบกับทางเอลเช่ครับเกตาเฟ่เนี่ยต้องบอกว่าในเรื่องของฟอร์มณปัจจุบันนี้ถามว่าดูย่ำแย่ไหมนะผมก็จอนนั้นนะผมก็แข่งขันมาห้าเกมหลังเนี่ยก็ชนะไปสามเกมแพ้สองเกมนะผมก็ชนะทีมอย่างบินเบานะผมในบอลถ้วยเนี่ยชนะในเรื่องของโอเรโมโรวานะผมแล้วก็ชนะทีมอย่างคิโรนามาได้แต่แพ้มายอร์กากับแอตเลติโกมาดริดสองเกมหลังสุดคือแพ้มานะผมแต่แตกต่างกันนะผมกับทีมอย่างทางเอลเช่ครับแข่งขันมาห้าเกมหลังเนี่ยชนะเพียงเกมเดียวครับเสมอไปสองครับแพ้ไปสองเอลเช่ดูมีฟอร์มที่แย่กว่าอยู่แล้วนะผมถ้าเอลเช่เล่นในบ้านเนี่ยเป็นตัวเลือกที่น่ากลัวมากๆครับแต่วันนี้ต้องมาเจอเกตาเฟ่ในบ้านครับก็ต้องบอกว่าแอบเป็นเรื่องยากมากๆครับในเรื่องของลำดับเองนะผมอาจจะไม่ได้ดูดีฝ่าทางเอลเช่เยอะมากๆครับแต่ผมมองว่าเอลเช่เมื่อไหร่มันเป็นเกมไปเยือนครับก็น่าจะเป็นเกมที่ต้องบอกว่า ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับผมและผมมั่นใจว่าทีมอย่างทางเกตาเฟ่เองก็น่าจะเปิดบ้านเฉือนชนะได้เป็นอย่างน้อยครับวันนี้ขอมองไปทางเกตาเฟ่ไว้ดีกว่าครับเอาวันนี้ก็จัดไปได้ทั้งหมดสี่คู่นะครับผมก็ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับและใครมีความเห็นไงคอมเมนต์มานะครับผมและอีกอย่างหนึ่งนะใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มพี่เข้มทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับเดี๋ยวนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ